ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
ข้างหน้า
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน มื้อนี้นะคะหนูสิพามาขึ้น
MRT
MRT นะคะ
ตอนนี้เราเริ่มสถานีกันอยู่ที่ MRT วัดมังกรนะคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ โอเค
ค่ะ
นี่นะคะเราก็จะมาซื้อ บัตรกันที่นี่
อิสรภาพบ่
ในราคา 17 บาทนะคะ เราไปกันแค่ใกล้ๆก็คือหัวลำโพง นะคะ เราอยู่ตรงนี้แล้วเรากำลังจะไปสถานี หัวลำโพง โอเค
ตื่นเต้นว่ะ
เสีย
อันนี้มันยังไง
เหรียญผ่านเข้าไปข้างใน
อ๋อ อันนี้คือ
เหรียญผ่านเข้าไปข้างใน เนี่ยเหรียญไปตีตรง
อ๋อแต่ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดอันนี้นะคะ เฮ็ดได้ปะนี่ เฮ็ดเลยติ
คือ
เฮ้ย ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นว่ะ
อ๋อมึงค่ะ
ค่ะ เอาเหรียญไว้แต่ จนว่าขากลับพุ่นแต่ อ๋อแต่เฮ้อเฮ้อหาก่อนค่ะ ซื้อออกก็ได้ ถ้าเหรียญเสียเนาะบ่เสียดอก <laughs> บ่เคยขึ้นจักเที่ยเดะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเที่ยแรกที่หนูอะมาขึ้นหมู่พามาขึ้นนะคะ แอลมาขึ้น2-3มื้อแล้ว มื้อนี้เพิ่งจะได้มาขึ้นนะคะพี่ๆ อันนี้ติรถอันนี้ติรถ
ใช่ รถมันก็จะวิ่งมานี่
อ๋อแสดงว่าอันนี้น่ะบ่ทันได้มีรถ
เอ้า
เอ้าติ อันนี้บ่ทันได้มีรถแม่นบ่
ใช่
อ๋อ อุ๊ย แล้วเราสินั่งหม้องใดก็ได้แม่นบ่
ใช่ถ้าเราขึ้นรถแล้วเราจะนั่งตรงไหนก็ได้
อุ๊ยตื่นเต้นว่ะ เราต้องท่ารถอีกโดนบ่
ก็เนี่ยใช่ไหมอีก4 นาทีเนี่ยเขาจะขึ้นจอบอก
ตอนนี้รอรถอยู่เด้อค่ะรถกำลังสิมาอุ๊ยเมลคือปังแท้วะ
สวยเนาะ
มีโคตรปัง ตอนนี้ยืนรออยู่อีกจักนาทีอีก1นาทีนะคะ รถสิมา พอมาแล้วก็ ขึ้นเลยแม่นบ่
ใช่
อุ๊ยเดี๋ยวรถสิมาแล้วเดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะคะเดี๋ยวหนูสิบ่ทันรถ <laughs> เฮ็ดบ่เป็นแหม
นี่ไงนี่ไง
อุ๊ย รถมาแล้วนะคะ
ไปสถานีหัวลำโพง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟท
ตื่นเต้นบักคักเลยค่ะตอนนี้
ได้ที่สถานีนี้ Next station หัวลำโพง
สั่น
Passengers can connect to the SRT railway at this station.
บ่เคยพ้อจักเที่ยเนาะอยู่แถวบ้านมันบ่มี <laughs> พอมาในเมืองก็โอ๊ยเจริญแรงค่ะ <laughs> อันนี้
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ หัวลำโพง Station. Please mind the gap between train and platform.
เฮ้ยคือเร็วแท้วะบ่ทันได้พอ 5นาที
อ๋อหนึ่งสถานีไง
อ๋ออันนี้หนึ่งสถานีถ้าเราไปสถานีอื่นอีกมันก็สิโดนกว่านี้ติ
แม่นเราก็จะนั่งแช่อยู่นั่น
โอ้โอ้โฮขึ้นเนาะรถแล่น วิ่งมองเลยแหม
<laughs>
มันเห็นเป็นลายๆแม่งวิ่งมอน <laughs> วิ่นมองเลยอะ ตูดโอขึ้นไปวินแต่ว่า5นาทีฮอดโคตรเร็ว เร็วกว่ามอไซค์แถวบ้านเราอีกค่ะพี่ๆทุกคน
อืม
อันนี้เราสิไปไส
นี่ไงทางออก
เราสิเมียบ่ โอเคตอนนี้ กำลังสิเมียนะคะ อันนี้มานั่งเล่นซื่อๆเดะนี่ค่ะอันนี้เฮ็ดอีเล่นๆซื่อๆทันได้เอาจริงนะคะ
<chuckles>
ถ้าเอาจริงนี่คงนานมาก
นี่ไงลองดู ดูเขาจะได้เก็บเหรียญ
อ๋อเบิ่งอันนี้เพิ่นสิเก็บเหรียญอันนี้คืน
อืม
อันนี้คืนนะ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเฮ็ดได้บ่เดี๋ยวเฮ็ดตามนะคะ เอาสูมันคือบ่เปิด โอ้มันบ่เปิดแบบมันบ่ได้มาไหมคะพี่ๆเมื่อกี้นี้ เฮ็ดมันบ่เปิดทางให้นะคะ เครื่องอันนั้นเครื่องเซ็นเซอร์บ่เปิดทางให้นะคะ หยอดบ่ถูกวิธีเฮ็ดบ่เป็นนะคะ เลยให้หมู่หยอด ตอนนี้เราสิกลับไปหม้องเก่าเนาะ ไปไสวัดมังกรติ
เราจะขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปดู
ระวังเด้อ เฮ้ยอันนี้อิหยังวะอ๋อเครื่องปรับอากาศเอาอันนี้เราออกไปไส
เข้ากับกลับไง
เฮ้ยอย่าขึ้นไปนะ มันขึ้น เฮ้ยแมวมึงขึ้นไปก่อนซะมันขึ้นไปแมว
นี่หัวลำโพง นี่จะเป็นการบอกว่าเรามันเขาทำอุโมงค์ ใช่โครงสร้างการทำ จะเป็นทางรถไฟใต้ดิน
ตอนนี้กำลังสิหาทางออกเนาะค่ะ
ใช่
อุ๊ยสาวแมวคือปังแท้ ขึ้นอันนี้
<laughs> ห้าม
<sighs> เมื่อยค่ะ เดิน เป็นเซาๆหนูเซาแล้วอันนี้อะไร
เบียร์ ก็ขึ้นไง
อ๋อ เว้ยแค่เพิ่ง ขึ้นบันไดเลื่อนก็คิดยากนะคะตอนนี้ ย้านมัน จิ้มแล้ว
วัดมังกร มันก็จิ้มมาได้
มันคือจิ้มบ่ได้เฮ้อสามหยอด บ่ได้ไปเด้
ยก
เออได้แล้ว
17 บาทหยอดเลยบ่
หยอดใส่นี่ติ ถามมาผู้เดียวมาบ่ได้ดอกตายทิ้งซื่อๆ เท่าใดอีกไง
พอแล้วรอ
อ๋อก็สิได้อันนี้ออกมา อันนี้
โชว์ให้ดูหน่อยโชว์
จบแล้วนะคะคลิปสำหรับมื้อนี้นะคะถ้าพี่ๆชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ